คาดการณ์คะแนนอันดับโลก วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบห้า วอลเลย์บอลหญิงไทย ตุรกี ลุ้นคืนท็อป สิบสาม โลก ก่อนการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นส์ลีก สองพันยี่สิบห้า เอฟ ไอ วี บี Volleyball Women's Nations League สองพันยี่สิบห้า สัปดาห์ที่ หนึ่ง นัดที่ สอง ณ กรุงปักกิ่ง สาธารณรัฐประชาชนจีน ทีมชาติไทยอันดับ สิบห้า ของโลก จะลงสนามพบตุรกีอันดับ สี่ ของโลก วันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบ นาทีตามเวลาประเทศไทย คาดการณ์คะแนนสะสมที่จะได้รับหรือเสียจากผลการแข่งขัน หากทีมชาติไทยชนะตุรกี ชนะ สาม ต่อ ศูนย์ บวก สิบเจ็ดจุดหกเก้า คะแนน ชนะ สาม ต่อ หนึ่ง บวก สิบห้าจุดหนึ่งเก้า คะแนน ชนะ สาม ต่อ สอง บวก สิบสองจุดหกเก้า คะแนน หากทีมชาติไทยแพ้ตุรกี แพ้ สอง ต่อ สาม ลบ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง คะแนน แพ้ หนึ่ง ต่อ สาม ลบ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง คะแนน แพ้ ศูนย์ ต่อ สาม ลบ สองจุดสามหนึ่ง คะแนน ปัจจุบันทีมชาติไทยอยู่อันดับ สิบห้า ของโลก มีคะแนนสะสม หนึ่งร้อยแปดสิบสี่จุดห้าศูนย์ คะแนน ขณะที่ตุรกีอยู่อันดับ สี่ ของโลก มีคะแนน สามร้อยห้าสิบสองจุดหกสอง คะแนน หากสามารถเอาชนะตุรกีได้อย่างน้อย สาม ต่อ สอง จะแซงเบลเยียมกลับมารั้งที่ สิบสาม ตามเดิมทันที แต่หากแพ้ ศูนย์ ต่อ สาม เซต จะหล่นไปอยู่อันดับ สิบหก ของโลกทันที